ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน แฟนช่องของลุงดินดำพาทำกินเนาะครับ เช้ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเนาะครับ มาเที่ยวเซเว่นของลุงดินดำพาทำกิน เฮ็ดกินแบบง่ายๆสไตล์ลุงดินดำเนาะครับเนาะ เอาล่ะครับที่แพนกล้องซ้ายกล้องไปให้พี่น้องเห็นนี่ก็สิมีหลายอย่างเด้ นะครับพี่น้อง นี่ละอยู่ในงานหน้านี่แหละครับพี่น้องหน้าแปลงเดียวหน้างานเดียวเนี่ย นะครับ เอาต่อไปนี่ก็สิพาพี่น้องย่างชมว่าลุงดินดำเฮ็ดจังไดแน่ นะครับ อันนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ มันเกิดนำการปะปนกันอยู่นี่ครับพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นผักกวางตุ้งครับพี่น้อง อันนี้ก็สิมันแก้วมันเทศ ดอกเหลืองๆน้อยๆแผ่ๆอยู่นั่นก็สิเป็น บักแตงกิ่งหรือว่าบักแตงไทยนะครับ นี่แหละครับเฮ็ดกินง่ายๆสไตล์ลุงดินดำลุงดินดำบ่เฮ็ดบ่ยากเด้ครับพี่น้อง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าคันอันใดมันยากมันบ่แม่นชีวิตของเฮาว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็พยายามเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับให้ได้ นี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่ผักกวางตุ้ง ใหญ่งามนะครับ อันนี้ มันนี่ก็สิเป็นบักแตงโม บักฟักทองหรือว่าบักอือ อันนี้ก็สิเป็นผักชีลาวนั่น เกิดขึ้นนำกันเด้ครับพี่น้องบ่ต้องไป แบ่งชั้นวรรณะให้เพิ่นดอก เฮ็ดกินง่ายๆสไตล์ลุงดินดำ เนาะครับ นี่ บักแตงไทยนี่ก็ออกจอออกหน่วยแล้วเด้ครับพี่น้องนั่นปงคอลออยู่นั่น อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เก็บได้กินแล้ว แต่ว่าเช้านี้แม่บ้านเพิ่นก็ถือกระตามาพร้อมเด้พุ่น เพิ่นมาอั่นเข้าเซเว่นเพิ่น เนาะครับ นี่แหละครับนั่นแหละครับบักแตงไทยนั่นหน่วยขอรออยู่นั่น เฮ็ดง่ายๆสไตล์ลุงดินดำเนาะครับอันทั้งนี้บักแตงโมนี่ก็หน่วยใหญ่อีกบ่ทันกี่มื้อก็สิได้ กินแล้วนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่เป็นหน่วยแล้วเด้
เขียวกำลังงาม
นี่แหละครับพุ่นหลายหน่วยอยู่นะครับเนาะนั่น เพิ่นมาย่างเซเว่นเพิ่นในกระตาก็สิได้บักแตงกวา ไปแล้วเนาะครับ จังน้อยเราก็สิย่าง
เก็บผักกันเด้อ
หาเก็บผักเราเนาะครับผักกวางตุ้งผักกาดผักชี นะครับมีสุแนวเด้อครับพี่น้อง มีหอมกระเทียมพุ่นครับพี่น้องพูนอยู่ฝั่งพุ่น นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะมาฝั่งนี้สักก่อน นะครับ อันนี้ก็ผักชีจีนเด้อครับนี่ บัดที่นี่วิธีเฮ็ดของลุงดินดำเนาะครับสิเว้าสู่พี่น้องฟัง หน้างานนี้เนาะครับ ก่อนหน้านี้ลุงดินดำก็เฮ็ดเป็นบ่อปลา นะครับเลี้ยงปลา พอหมดหน้าฝนปุ๊บ ลุงดินดำก็สิจ้างเพิ่นมาไถให้ ไถตากแดดไว้จักอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้อง เห็นบ่ใบ บักแตงเครือบักแตง อันนี้ก็เป็นหน่วยแล้วนี่จอหน่วยมาให้เห็นแล้วนี่ นะครับพี่น้อง เมืองตีล่ะใบผักกวางตุ้ง กอปันกอไผ่ นี่จะมันโพดแม่นโพคันเว้าแล้วก็สิว่าเว้าโพดเว้าเกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไดมันเป็นจังซั่นอีหลีนี่ มีฮอดผักชีมีฮอดเผือกเด้ เอาเว้าต่อเนาะครับพี่น้องเนาะ วิธีการเฮ็ดของลุงดินดำก็บ่ได้ยากคือบอกให้ฟังว่าหั่นแหละ ก่อนหน้านี้มันก็สิเป็นบ่อปลานะครับ พอหมดฤดูบ่อปลาสิ้นปีมาหมดฟ้าหมดฝนเฮาก็เปิดน้ำออกให้มันแห้ง นะครับจ้างรถเพิ่นมาไถ ครับ ไถตากแดดทิ้งไว้1 อาทิตย์นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับพอดินแห้งดินหมาดพอสมควรแล้ว บัดนี้วิธีปลูกของลุงดินดำก็ปลูกแบบง่ายๆนะครับ เมล็ดพันธุ์ทุกชนิดที่เฮาต้องการที่เฮาอยากอยู่อยากกินนี่แหละเนาะครับพี่น้อง เปิดเทเปิดเทเปิดเทใส่คุใส่กระตาใส่หยังก็ได้ใส่ภาชนะที่เฮาสิบ่ให้มันเหี่ยมันห้อยนั่นล่ะ คลุกใส่กันดีๆเอามาหว่านจวดจวดเลยเด้ นี่คือเฮ็ดกินง่ายๆสไตล์ลุงดินดำ หลังจากนั้นก็ให้เพิ่นมาปั้นดินให้บาดนี้ คลุกดินกับเมล็ดผักลงใส่กัน นะครับ อีกบ่กี่มื้อมันก็เกิดขึ้นมาคือพี่คือน้องได้เห็นนี่ล่ะนะครับ เกิดขึ้นมาบาดนี้ โอ้ยจักสิกินหยังแน่แล้วบาดนี้นะครับพี่น้องนี่ล่ะคือพี่น้องเห็นนี่ล่ะ นะครับ อันนี้ผักกาดอันนี้ก็ผักชีนั่นผักชีกิน นี่แหละครับพี่น้อง มีเรื่องบักอือมีผักบักแตง มีสุอย่างสุแนวที่เฮาหว่านลงไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมานะครับ นี่แหละครับมีหอดบักอือได้ผลพงอือผลนะจ่อแล้ว นะครับพี่น้อง ครับเอาเช้านี้ก็ คุยกันเท่านี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เช้าหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวลุงดินดำก็สิพาเรียนพารู้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป พี่น้องมีหยังดีๆก็ส่งข่าวลุงดินดำนำเด้อแจ้งกันบอกกันเฮา นะครับพี่น้อง นี่ละ หมูปลาสิแพงจังไดก็สร้าง คันเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่เฮาก็สิบ่ค่อยได้ไปง้อไปสนใจเพิ่นปานใดดอก อยากกินปลาเฮาก็แล่นลงหนองเฮาพุ่นอยากกินผักเฮาก็แล่นเข้าเซเว่นเฮา บ่อืดบ่อยากพี่น้องครับอ้าวเช้านี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็สิ ขอให้พี่น้องติดตามด้วยครับเด้อในช่อง ของลุงดินดำ นะครับพาทำกินแบบง่ายๆสไตน์ลุงดินดำเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ